สวัสดีจ้ามื้อนี้จินสิพามาผัดน้ำพริกปลากระป๋องนะจ๊ะเนาะเดี๋ยวจินสิพาผัดให้เบิงมาผัดนำกันไปเลยจ้ะ เดี๋ยวจินเจียวกระเทียมก่อนเนาะจ้าอันดับแรกก็เจียวกระเทียมให้หอมเดี๋ยวให้มันหอมก่อนเดี๋ยวจินจะบอกวิธีต่อไปนะจ้า พอกระเจียวกระเทียมหอมจินก็สิใส่ปลากระป๋องลงไปนะจ๊ะ ระวังมันกระเด็นนะจ๊ะปลากระป๋อง จินใส่ปลากระป๋องลงไป แล้วก็ผัด เฮ็ดให้มันละเอียดอ่ะพี่น้อง ผัดไปแล้วก็ ผัดไปเรื่อยๆจ้า เราก็ผัดไปเรื่อยๆก็แป๊บนึงเฮ็ดให้มันละเอียดนิดเดียวพี่น้อง น้ำพริกปลากระป๋องจินเราจะสูตรจินเอง ทำให้มันละเอียดเสร็จ แล้วก็ ใส่รสดีด้วยจ้ะ จินจิเฮ็ดแบบนี้เลย ใส่รสดี แล้วก็ใส่พริกป่น แล้วแต่พี่น้องมักเผ็ดหลายพริกเผ็ดน้อยก็ใส่ นี่ใส่น้ำตาล ใครชอบหวานน้อยหวานมากก็ใส่ ก็ใส่ซอสซอสภูเขาเนี่ยจ้ะจินจะใส่ แล้วก็ผัดผัดไป ไม่ยากหรอกจ้ะกินเล็กกินบ่อยเพราะว่ามันมักกินนะจ๊ะ กินละมากมาก เมนูนี้ ง่าย ผัดไปเรื่อยๆจ้าเนี่ย ตามที่เราต้องการง่ายๆมากเลยจ้าเดี๋ยวไปกินกันเลยจ้า มาเลยจ้ามากินกันเลยค่ะน้ำพริกปลากระป๋องเนาะจ้านี่ แดงๆเลยแต่ว่ามันก็บ่ได้เผ็ดมากหรอกเพราะว่ามันแดงปลากระป๋องเนาะจ้าอ่าจะก่อนกินจินก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องจินพาแซ่บในเด้อค่ะผักก็มี ถั่วพูบักเขือ ผักกวางตุ้งแล้วก็ <laughs> แล้วก็มีข้าวเหนียวจินหนึ่งข้าวเหนียวเต็มกระติบเลยพี่น้อง มากินนำกันเลยจ้ามีข้าวเหนียวด้วย ฮะ มาจ้ะมีแค่นี้ก็แซ่บแล้วจินอ่ะจินมักกิน คือแบบ มันสิบ่เห็นกับข้าวนะจ๊ะเนี่ยน้ำพริกอย่างนี้เลยจินกิน กับถั่วพูก็แซ่บ อืม น้ำพริกปลากระป๋องลองผัดเบิ่งเด้อจ้ะจินเป็นสูตรจินเองจินมักกิน อ่ะจินไปเอาซอสนะพี่น้องมันแบบว่ามากินกันเลยค่ะ เพราะเขาทีจ้าเทียจินอ่ะลืมนั่นลืมนี่ ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้าเข้ากันเข้ากันเนี่ย จินน่ะมากมาก กินกับกวางตุ้งก็เข้ากัน กวางตุ้งแบบเนี้ย มันสิเข้ากัน ลูกอีสาน หืม เฮีย มะเขือ อืม อืม ลองเฮ็ดกินเบิ่งแล้วจ้าแซ่บอยู่ ผักกินก่อน มีถั่วพู กวางตุ้ง นี่แหละกินแบบนี้แหละจ้ายุคโควิดเนาะจะสิกินหยัง แต่ว่ามันก็เป็นอาหารที่เฮามักนำเนาะจ้ะเนาะมันก็ แซ่บอยู่ อืม มันจะหอมกระเทียมเจียวพี่น้อง กินกับถั่วพูนี่ สุดยอดเข้ากันเลย อืม กินกับ กินมุมเก่ามุมเดิมนี่แหละเนาะจ้ะเนาะจักบางเทื่อกับ จักสิไปกินใด เดี๋ยวนอกบ้านมันเสียงดังเนาะจ้ะเนาะนี่ไง กวางตุ้ง โอ้ยอีลุงคงเคงไปหมด ต้องเอาเนื้อปลาด้วยนี่ อืม สุดยอด อืม เนี่ยเอา ตอนตอน พี่น้องลองเฮ็ดเบิ่งเด้อแซ่บแซ่บ อืม ตอนตอนเลย ตอนปลากระป๋อง ข้าวเหนียวจิ้นหนึ่งเองนะจ้าอืม ฮ้อนกินจนเหงื่อแตกเลยปะเนี่ย เฮ็ดกินง่ายๆจ้า เมนูปลาน้ำพริกปลากระป๋อง ไปละจ้า อิ่มแล้วจ้าจังใดกะจินก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องจินพาแซบในเด้อค่ะ มีทั้งเพจและก็ YouTube นะจ๊ะเนาะอ่าอ่าดีบ่ดียังใดก็ตักเตือนจินคอมเมนต์ไว้ข้างล่างเด้อจ้ะเดี๋ยวจินจะไปอ่านทุกคอมเมนต์เลยจินก็แวะไปหาทุกบ้านละจ้า จินมีเวลาเดี๋ยวจินก็ไปทุกบ้านเนาะเป็นกำลังใจให้จินเด้อจินก็จะไปให้กำลังใจทุกบ้านทุกซองละจ้า ไปละค่ะสวัสดีค่ะ <laughs>